ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้รักบอนไซเรามาถ่าย กันนอกสถานที่นะคะ วันนี้พามาเที่ยวชมสวนท่านนายก สมาคมบอนไซ แห่งประเทศไทยค่ะ คือท่านนายกพิสิทธิ์ค่ะ เราอยู่ที่เมืองกาญไร่อริยะ วันนี้เรามาเอาไม้มาทำค่ะ วันนี้เอาไม้มา ปรับเปลี่ยนรูปทรง กัน เอาตะโกมาส่วนมากที่บ้านก็จะเป็นตะโก ใช่ไหมคะ ก็เลยเอามา เปลี่ยนแปลงเข้าใหม่ เราพยายามหาความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มเติมจาก ความรู้เดิมๆที่เรามีคือเราก็ คือ อยากได้ความรู้เพิ่มอ่ะ ก็ต้องเดินหาความรู้ บอนไซเรียนไม่จบอ่ะ ไม่มีวันจบอ่ะ คือมันจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เราทำเรื่อยๆค่ะ ถ้าคนที่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนหรือ ออกนอกกรอบสักหน่อยก็จะได้อะไรแปลกๆใหม่ๆมาแทนค่ะ ก็จะ นอกกรอบ เราก็จะได้อะไรใหม่ๆเข้ามา พยายามหาความรู้ใหม่ๆแปลกๆมาเรื่อยๆอะค่ะ นั่นเป็นไม้ไกลอะไกล คือทด ตัดทดกิ่งในดินนะคะ ไม้นี่จะเป็น ไม้ลงดินของท่านค่ะ มันจะเป็นพวกไทร จีน จะเป็นไทรจีนต้นไกลต้นนี้จะเป็นต้นไกลแล้วก็ต้นนู้นก็จะเป็นต้นโพ ไม้เยอะมากอะไม้ที่นี่เยอะมากๆหลากหลายรูปทรงอะ นี่ก็เป็นไม้ที่ น่าจะเป็นไม้ที่เปลี่ยนดินแล้วก็ เอามาพักไว้ในร่มค่ะ แล้วก็นู้นก็เป็นไม้ ทดกิ่งสั้น ตอนนี้ ตอนเช้าอ่ะ นี่ค่ะนักเรียนเรา
ครับ สวัสดีครับ
มารอเรียน <laughs> รอเรียน รอเข้าโรงเรียนค่ะ ตอนนี้นั่นก็จะเป็นพวก ส่วนมากจะเป็นพวกไทรจีนนะคะ แล้วก็ตะโกนี่มะขามค่ะ มะขามมาตัด เพิ่งตัดรูปทรงไป นี่ก็จะเป็นมะขาม ตอนตัดเราไม่ได้มาค่ะเรา ฐานสวยอะคนอย่างสวยเลย ฐานรอบเลย ขารอบ เมื่อคืนเรานอนนี่ค่ะ นอนเมืองกาญหนึ่งคืน นี่ก็จะเป็นมะขาม มะขามนะ ไม้เกาะหินดูค่ะ มองไม่เห็นรากเป็นเส้นเลยค่ะ ก็จะเป็นกระโปรงเลยอย่างเงี้ย เห็นแค่ หินโผล่มาลำไรลำไร นี่จะเป็นทางเข้านะคะ นี่จะเป็น อันนี้จะเป็นหมากที่เก่าแก่มากๆ ดูสีผิวมากค่ะ ไม้ที่เก่าแก่มากเลย นี่ก็เริ่มเลี้ยง กิ่ง แล้วก็ ดูแล้วโป่งอ่ะ ถ้าจบนี่จะเป็นอะไรไม้ที่อลังการมากเลยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นตะโกทรง ต้นสูงไม้ใหญ่นะคะ นี่จะเป็นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลย นี่ก็จะเป็นไกล กลึงกลุ่มกอค่ะ มันก็จะเป็น ตะโกป่า ใหญ่ลำใหญ่ค่ะลำแน่นตึ๊บเลยค่ะ น่าจะเป็นส่วนมากจะเป็นดงตะโกที่เห็นดำๆนะคะตะโกไซส์ยักษ์ๆอ่ะ นี่ก็จะเป็น หนึ่งต้นตะโก นี่ก็จะเป็นตะโก ฐานจะสวยมากเลยค่ะ ฐานไม้จะสวยแล้วไม้นานอ่ะไม้นานนี่ผิวก็จะสวยมากเลย ออก เก่าๆเป็นสนิมสนิมอ่ะสวยค่ะไม้ นี่เราพามาดูไม้แบบกึ่งโครงสร้างนะ นี่เป็นตะโก นี่เป็นกิ่ง ใหม่เลยนะคะเนี่ยต้นใหม่ๆ ปล่อยให้ขึ้นแล้วเลี้ยงทิ้งไว้เลยอะค่ะ มาเกาะหิน เป็นหมากเกาะหินแล้วก็ ตะโกอย่างยักษ์ตะโกยักษ์นี่เป็นหมากเกาะหินอย่างสวยเลยค่ะ ไม้นี่เริ่มฟูแล้ว นี่จะเป็นปอค่ะ ตะโก นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งดงเป็นโซนดงนี่จะเป็นไม้ โครงสร้างเลี้ยงเมน ไล่ไป ไม้เยอะมากอ่ะ เยอะมากจริงๆนี่จะเป็นโรงทำไม้เวลา คือท่านนายกจะทำก็จะยกไม้เข้าไปนั้นเอารถ ยกเข้าไปแล้วก็ ไปทำร่มแล้วก็ ยกออกมาต้นไหนที่จะเป็นเหมือนที่พักไม้ค่ะ ตรงสถานนี้เป็นที่พักไม้ ก็จะเป็น ทางเข้าสวนเข้าไปข้างใน ไม้เยอะมากถ่าย ทั้งวันก็ไม่ครบทุกต้นหรอกค่ะ นี่จะเป็นโซนไม้ที่มีโครงสร้างไม้เริ่มจบ ด้านหน้าที่มองเห็นไปนั่นก็จะเป็นเสาโทริ สีแดงตั้งตระหง่าเวลารถวิ่งเข้าไปก็จะ ลอดใต้เสาโทริไปค่ะในนู้นก็จะเป็นดงไกลนะคะ ไกลเกาะหิน สวยค่ะ ไม้สวยหลากหลายรูปทรง ดูไม่เบื่อดูได้ทั้งวันค่ะ แต่อากาศร้อนนะคะ เมืองกาญร้อนมาก ร้อนจริงๆเนี่ย ไม่มีแดดแต่ร้อนนะมาดูต้นนี้กัน ต้นนี้จะเป็น หมาก ที่มองเห็นใหญ่ๆนี่จะเป็นต้นกลางนะคะ แล้วก็มาดูต้น ยักษ์มาก มะเดื่อยักษ์ อย่างใหญ่เลยค่ะ ใหญ่มากเลย เริ่มไม้เริ่มมีกิ่งให้แล้ว ถ้าจบมานี่ จะถือเป็นไม้มะเดื่อยักษ์ น่าจะเป็นต้นใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย ทรงสวยมากเลยค่ะ ไม้ ระดับไซส์นี้แล้วอย่างนี้ถือว่าเตี้ยนะ เตี้ยเลยแหละ ถ้าไม้ไซส์ใหญ่ๆขนาดนี้แล้ว สูงประมาณนี้น่าจะเตี้ยแล้วออกมาน่าจะอลังการมากเลย ถ้าจบอ่ะ นั่นก็จะเป็นไม้ที่ ตั้งโครงสร้างทั้งนั้นเลยค่ะ ที่มองเห็นในดงนะ มีสองฟากดูแล้วดูได้ทั้งวันค่ะ จะบอกเลยดูได้ทั้งวันเลย มองไปเป็นทาง นั่น อาจารย์หลอดค่ะ ว่าไงครับ ลูกพี่หลอด พา
เดินดูไม้ชมสวน
เอ้ย นี่นะคะ อาจารย์หลอดมือหนึ่ง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พามาชมสวยๆกันทั้งนั้นเลย แดดไม่มีแต่ร้อนมาก <laughs> ค่ะ ถ้าใครอยากมาชมไม้ที่นี่ไร่อริยะสวนของท่านนายกมาชมได้นะคะ ท่าน คือท่านนายก อยากให้มาเที่ยวชมอะค่ะ ใครอยากมาก็ เข้ามาชมได้เลย จะมีคน อยู่ดูแลแล้วสะดวกก็โทรบอกท่านหน่อยหรือโทรบอกอาจารย์หลอด ว่าอยากเข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ ท่านไม่หวงท่านอยากให้ความรู้ กับ คนที่อยาก เล่นไม้กันเยอะๆ คือ ประสบการณ์ มา แชร์กันอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครอยาก เรียนรู้ก็เข้าไปได้นะคะ เพจบางกอกบอนไซอ่ะ ท่านจะสอนทุกวัน เปิดสอนไลฟ์สดสอนนะคะ ได้เลย แต่นี่ เราก็พามาเที่ยวชมสวนท่าน แต่ถ้าอยากเรียนรู้หรือทำไม้ ก็เข้าไปได้ค่ะ ที่เพจบางกอกบอนไซจะมีการสอนทุกบ่าย 3 โมงอะค่ะ ได้ วันนี้เราก็พามาเที่ยวชมสวนท่านนายก กันแต่เพียงแค่นี้นะ คลิปนี้ หวังว่า คงชอบคลิปที่เราทำ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปเราด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ความรู้ เรียนรู้บอนไซมือใหม่หัดเล่นก็ไปที่เพจบางกอกบอนไซได้นะคะ มี การสอนไลฟ์สดสอนค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ